โค้ชอาแน่ชี้หากเสีย 2 ประตูทุกเกมลิเวอร์พูลคงยากได้แชมป์อาแน่สล็อตกุนซือชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลกระตุ้นลูกทีมต้องเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นกว่านี้ หลังทีมเสียประตู 2 ลูกจากการลงเล่น 2 แมตช์ที่ผ่านมา ระบุหากหงส์แดงอยากคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ต้องไม่พลาดโดนคู่แข่งเจาะตาข่ายแบบนี้ ทัพหงส์แดงเฉือนชนะแอตเลติกบิลเบา 3-2 ในเกมอุ่นเครื่องแมตช์สุดท้ายก่อนจะเสียท่าคริสตัลพาเลสไล่ตีเสมอ 2-2 ก่อนจะแพ้จุดโทษในศึกชิงโล่การกุศลคอมมิวนิตี้ชิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา โค้ชอาหนอเปิดใจถึงเกมรับที่มีปัญหาในตอนนี้ว่า ประเด็นสำคัญคือการไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งทำเกม และถ้าคุณไม่เปิดโอกาสมากนัก ก็จะทำให้คู่แข่งทำประตูได้ยากมาก คุณคงเห็นแล้วในเกมกับแอตเลติกบิลเบาเราเสีย 2 ประตูจากลูกตั้งเตะ เราแทบไม่เปิดโอกาสให้กับคู่แข่ง ดังนั้นผมพอใจกับเรื่องนี้ วันนี้ผมได้เห็นทีมทำงานหนักกันอีกครั้งในเรื่องอันนี้ แต่เราต้องเจอกับทีมที่เล่นบอลโยนไปที่บริเวณพื้นที่แนวรับสุดท้ายทุกครั้ง และเปิดบอลจากด้านข้างไปในกรอบเขตโทษของเรา ดังนั้นมันเป็นเรื่องยากในการป้องกัน แน่นอนว่านี่คือกลยุทธ์ และแผนการเล่นที่ยากจะรับมือ การนั้นตามความเห็นของผม เราก็รับมือได้ดีพอสมควร จนกระทั่งช่วงที่โดนตีเสมอ 2-2 เราเปิดพื้นที่ตรงกลางเยอะเกินไป และปล่อยให้คู่แข่งได้หลุดเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับอาลีซงเบเกอร์ ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกด้วย นั่นเป็นเรื่องที่เยอะเกินไปสำหรับเรา แต่โดยรวมผมไม่คิดว่าเราปล่อยให้คู่แข่งได้มีโอกาสมากนัก จนตอนนี้เราต้องมานั่งถกเถียงว่าเรามีเกมรับที่ย่ำแย่ แต่ถ้าคุณอยากคว้าแชมป์คุณไม่ควรเสีย 2 ประตูในทุกเกมโคชอาโนระบุ ขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับ